วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครูนุ่นค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 บทที่ 1 เครื่องมืองานศิลป์ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานวาดค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานวาด การวาดภาพระบายสีนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์พื้นฐานหลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถเลือกใช้ได้ เช่น กระดาษวาดเขียนนะคะ เอาไว้ใช้นะคะ เป็นวัสดุที่ใช้รองรับภาพวาดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดินสอและยางลบนะคะ ใช้ในการร่างแบบค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีชนิดต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทียน สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีไม้ หรือสีอื่นๆนะคะ ใช้ระบายสีภาพวาดค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ภาพวาดจากดินสอสีค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะจะมีกระดาษวาดเขียน ยางลบ ดินสอ ดินสอสีค่ะ ตัวอย่างนะคะ ภาพวาดจากสีเทียนนะคะ จะมีกระดาษวาดเขียน ยางลบ ดินสอ และก็สีเทียนค่ะ ตัวอย่างภาพวาดจากสีน้ำนะคะ ก็มีเหมือนกันเลยค่ะ แต่จะเพิ่ม สีน้ำ พู่กัน แล้วก็แก้วน้ำขึ้นมาค่ะ ภาพวาดจากสีชอล์กนะคะ จะมีกระดาษวาดเขียน ยางลบ ดินสอ และก็สีชอล์กค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาทัศนศิลป์นะคะ ในหน้าที่ 42 ถึงหน้าที่ 44 ค่ะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 42 นะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วระบุวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำงาน โดยขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ รูปแรกนะคะจะเป็นรูปปลาค่ะ นักเรียนสังเกตสิคะว่ามีวัสดุและอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะคะคือ กระดาษวาดเขียนค่ะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่างนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ นั่นก็คือที่ใช้วาดและก็ร่างภาพนะคะ ก็จะมีดินสอ ยางลบ มีสีสีนี่เป็นสีดินสอสีนะคะ ในรูปที่2นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปสุนัขนะคะ มีบ้าน มีต้นไม้นะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้วาดที่ต้องมีเลยนะคะ ทุกภาพก็คือ กระดาษวาดเขียนค่ะ ดินสอ และยางลบนะคะ อันนี้เราใช้สีอะไรคะนักเรียน นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ในรูปนี้นะคะจะใช้สีเทียนค่ะ รูปสุดท้ายแล้วนะคะ รูปนี้มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือ กระดาษวาดเขียน ดินสอ ยางลบ รูปนี้เราใช้สีอะไรคะ รูปนี้นะคะจะใช้สีน้ำค่ะ สีน้ำก็ต้องใช้กับอะไรบ้างคะ มีจานสี มีพู่กันนะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำค่ะสำหรับล้างพู่กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ในหน้าที่ 43 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ดูภาพแล้วตอบคำถามค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ภาพข้างบนน่าจะตั้งชื่อว่า เรามาดูภาพกันนะคะว่านักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีอะไรบ้าง มีผู้ชายใช่ไหมคะกำลังขี่ม้าใช่ไหมคะ มีกำแพงใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนจะตั้งชื่อภาพนี้ว่าอย่างไรดีคะ คุณครูนะคะยกตัวอย่างนะคะ ชื่อว่าขี่ม้าผาดโผนค่ะ ในข้อที่ 2 วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ คุณครูจะเน้นย้ำเสมอเลยนะคะ 1 ก็คือกระดาษวาดเขียนค่ะ 2 นะคะเป็นดินสอ 3 ยางลบ และภาพนี้นะคะเป็นสีเทียนค่ะ ขั้นตอนการวาดภาพนะคะมีดังนี้ 1 นะคะ ขั้นตอนการวาดภาพ คิดเรื่องที่ต้องการจะวาดนะคะ 2. ร่างภาพให้เห็นโครงร่างทั้งหมดนะคะ อันนี้นะคะเราจะร่างเฉยๆนะคะ เราจะไม่ใช้ดินสอแบบว่าให้มันเข้มนะคะ หรือว่าการลงเส้นหนัก ส่วนข้อที่ 3 นะคะ เมื่อเราร่างภาพได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนลงเส้นหนักให้เห็นภาพที่ชัดเจนค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะ ระบายสีและตกแต่งให้สวยงามค่ะ ในหน้าที่ 44 นะคะ ให้นักเรียนนะคะลองทำเองนะคะ แบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีหน้าที่ 42 43 แล้วก็ 44 ค่ะ ในหน้าที่ 42 และ 43 นะคะ ให้นักเรียนสามารถทำตามคุณครูได้เลยค่ะ ส่วนหน้าที่ 44 นะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ